สวัสดีค่ะ เกศนภาเขมพัฒนรงค์นะคะ ชื่อเล่นว่าดาด้าค่ะนะคะ มีอาชีพนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะทำงานแบบหักโหมมาก ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะคะ นอนดึกตื่นเช้านะคะ มีวันหนึ่งเราได้เกิดเหตุการณ์นะคะน็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะ มีอาการ หน้ามืดนะคะ ตาลายมองไม่เห็นเลยนะคะ ไปทานข้าวก็ อยู่ๆมันชาขึ้นมาครึ่งซีก แล้วก็ตามมาด้วย ตาฝ้ามองอะไรไม่เห็นเลย มองอะไรไม่เห็น มองอะไรไม่เห็นเลย แล้วน้องคนหนึ่งก็ถามว่า พี่จะเป็นลมไหมเราบอกว่า หน้าไม่รู้จะเป็นอะไรแหละ แต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย แล้ววินาทีนั้นก็มีน้องคนหนึ่งเดินมาเขาก็บอกว่ามียาหม่องไหม เขาก็เอายาหม่องมาป้ายให้ แต่วินาทีนั้นน่ะ เราจะคิดเลยว่า เราจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไหม เพราะมันไม่สามารถขยับได้เลยตอนนั้น แล้วอยู่ๆหลังจากมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เราก็ฟุบลงไปกับโต๊ะเลย แล้วน้องคนนั้นก็ไปเรียกบุรุษพยาบาลท่านมาช่วยนำเข้าโรงพยาบาลนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ โรงพยาบาล แล้วตอนนั้นหมอก็เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ ห้องฉุกเฉินนั้น เข้าไปปุ๊บหมอวัดความดันได้250นะคะ แล้วพยาบาลบอกว่า ร้องมาดัง ๆ เลยบอกว่าอุ้ย250นี่เส้นต้องแตกแน่ๆเลย หมอก็บอกว่า เอาให้พยาบาลไปฉีดยา2สลิงเพื่อ แก้ วิงเวียนศีรษะ ถ้าปวดศีรษะอยู่เนี่ยความดันมันจะขึ้นสูงนะ แล้วก็เขาก็ไปฉีดยา2เข็ม แล้วมันก็ร้อนไปทั้งตัวเลย ร้อนจนวินาทีนั้นเราบอกว่า มันเหมือนวินาทีเฉียดตายอะ มันรอดตายมาได้วันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ มันแบบถ้าใครไม่อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น แต่พี่ดาด้าเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น มันแบบว่า ชีวิตมันไม่น่ารอดอะค่ะ มันไม่น่ารอดเลย แต่เรารอดมาได้วันนี้ เราควรจะทำชีวิตเราให้ดีขึ้น ดูแลดีขึ้น เพราะตลอดเวลาที่เราผ่านมาเราไม่ดูแลตัวเองเลย กลับมาดูแลตัวเองดีขึ้น ว่าจะพักผ่อน นอนนะคะ อาหารการกินนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ save ตัวเองมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ปัจจุบันนี้ที่ดูแลตัวเองก็คือจากสารอาหารนะคะ Pollitin นะคะ ที่ดูแลเราทุกวันนี้ ทุกอย่าง happy หมดเลยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ จากสารอาหาร Pollitin ค่ะ